สวัสดีจ้า
アメリカ。
<laughs> ตอนนี้สิมากินส้มตำต่อจากพี่โดมนึงที่สิตำมาแล้ว <laughs> เอวิซิง มื้อนี้ตำเผ็ดเพื่อก็กินน้ำไปเลย เบิ่งแกง
こんにゃく。
แกงหมกบวบใส่ไก่ใส่ผักชีลาว
これは
โอ้แซ่บหึอะไร ผักบุ้งเหรอมีผักบุ้งนำ มีผักบุ้งมีกะหล่ำมีถั่วงอกบ่เห็นนะ โอ้ยนัวปลาแดก ปลาแดกปลุกเดียวกันที่ใส่ส้มตำ อืมข่อยเป็นคนกินอาหารอีสานแล้วมันแบบ
あれこれ生で食べるの？
อืมอืม
おかしいでしょ、あなた。
แซ่บหลายโอ้ยข่อยอยากใส่มือ ข่อยคนอีสานเขาต้องใส่มือข่อยใส่มือ มันนึงข่อยบายนั่นอันนี้โอ้ย ไปล้างมืออีกเลย
無じゃないよ。箸で食べなさい、箸で。
อ๋อบ่ให้ข่อยใส่มืออีก คนนี้คือชอบเจ๊งดึงดึงมือแรงข่อยจะกินอีกอยู่ จับ กับหมกแตงใส่บักทั่วแล้วขนมจีน ข่อยจำได้ว่าฉันยังไม่ได้บงตอนเขาเป็นนักเรียน ต้องเห็นอย่างบุ จ้างคนงานทั้งอย่างตะเกียบ เกี่ยวเขาทั้งอย่าง เราได้ตำบักทั่วแม่เขาไม่กินขนมเส้นที่นั่นข่อยจำได้ว่าแซ่บที่สุดในที่ข่อยกินเลยตำบักทั่ว
うん、シャービリートゥー。
มา อ่อนๆอันนี้คือเก็บจากสวน
ねえ、生で食べるおかしいでしょ、それ。
หวาน ป้ายหวานค่ะ ดอกมันน่ะแซ่บ มันขนมจีน เหนียวนุ่มคือบ้านเขาเลย
そうめん。
อืม ข่อยบ่ตายจนเรามีขนมเส้นญี่ปุ่นเนี่ยแหละ เขาเปิดมาขนมเส้นแล้วมันเป็นเส้นโซเมงมันเป็นวัฒนธรรมของการกินมีโซเมงโซบะ โซบะข่อยบ่ค่อยมัก กินได้อยู่แซ่บกันอ่ะ แล้วมันเห็ดกินเราต่างหูเสียบ่คือ โหจับ
โอ้
แซ่บค่ะ นี่ของสดๆเก็บสดๆตำสด
のね、
何？
ๆเก็บจากสวนเราตำเลย
日記は。
日記やんなきゃダメだよ。
อืมหน่อยใส่มือคุยตำคุงมา
学校持ってかないの？
เราไปให้คุย
だって書いてないじゃん。
อืมฟังอ่ะอ๋อลูกสาวข่อยลูกสาวข่อยกินบ่
うん。
ทุกมื้อแต่เกี่ยวกินส้มตำเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งออกไลฟ์ออกไลฟ์คลิปแล้วกินส้มตำ
うん、それ書きなさい、そこで。
にじゅうさん。
แซ่บแซ่บเหมือนคนอีสานมีผักยังกินนะมีผักคะ
にじゅうさん何？
その前から書かなきゃ。
มีผักขามีผักเกษตรโอ้มีเมื่อก่อนเลย
うん、
มีผักขามีผักเกษตรบ้านเฮาเนี่ยโอ้เขาเก็บเรียบอืมบ่มีโอ้แซ่บลองกินผักบุ้งนะผักบุ้งจากสวนฝนตกใส่เมื่อคืนนะกรอบ
動物。
แล้วว่าข่อยเป็นคือยังปวกงัวกล้วยฉันกินสดๆ
庭で取れるんだから。
ポン。
มันแซ่บเลยเดี๋ยวเอาน้ำปลาแดกมาห่ออีกด้วยแซ่บขนาดเราเคยตำเผ็ดมันก็บ่เผ็ดว่ะตำพริกจนว่าแหลกไหมมันไม่เผ็ดเลยนะโอเมีย
え、
อืมจะไม่ได้กินแบบพริกแกมเสีย
え、
ว่ามันตำเผ็ดเผ็ดซาใจกินแต่แซ่บบ่บ่เผ็ดเลย
うん、
โอ้ยมันมีกากหมูด้วยกากหมูมาห้อยด้วยแซ่บอ๋อคือทอดไม่ยายบงคือทอดเอื่อยคือทอด
お父さん、
ส้มติเขาบักลีโอสิงโตกินน้ำหวย
魚釣り行く？
いつ？
今。
なんで今なんおかしいでしょ。
แซ่บ
じゃあ夕方。
なんで？
แซ่บหลาย
えー、
เขาเดี๋ยวก็ต้องเอ่ยว่าแซ่บ
じゃあいつ行けばいい？
なんでもう行ったじゃん、前。
うん。
นี่คือ
また行きたい。
ลูกชิ้นญี่ปุ่น
うん。
行きたい。
เฮ็ดจากปลาดีต่อสุขภาพครับ
また行きたいな。
うん。
ครับบ่ได้เฮ็ดวิดีโอโดน ข่อยมาอยู่นี่เขาก็ปลูกผักปลูกหญ้ากิน น้ำได้มีเนาะ น้ำอมฤตใน
うん。
บักแตงมันหน่วยหน่อยมันเลยบ่มันเลยบ่มีน้ำ แต่เก่ามีน้ำ น้ำจนว่าล้นแซ่พุ่นแหล้ว มื้อนี้มันก็บ่มีน้ำว่ะคือน้ำขนมจีนมันดูดน้ำไปเบิดก็บ่จัก ขนมจีนลงน้ำเย็นยานี่ซะบ่ล่ะแกงบวบแม่ อืม มันในกล่องแล้วเป็นเหมือนเหมือนมันแซ่บ แกงใส่ไก่ใส่ผักชีแซ่บ มาเด้อผู้ใดอยากกินน้ำข่อย โอ้แซ่บ กินอาหารอีสานแซ่บไปเลย คืออยากหมกปลาซิว หมกโครงไก่เขาก็มัก อ๋อปลา อ๋อปลากา
อืม
แซ่บ
สว่าง
มื้อนี้ลูกชายข่อย มื้อนี้ลูกชายข่อยคือบ่กินน้ำน้ำข่อยเขาก็บ่จัก
อืม
มื้อนี้ข่อยบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวข่อยกินหมดบางวันมาก่อน ว่าสินึ่งอีกก็เลยบ่ได้เตรียม แซ่บ
เอิงภาพสิบสี่บอก
หือ ยังเขาลูก
เฮามาภาพหยัง
หือ ถามว่ากินน้ำแม่ ไปจูบปุ๊กบแดงแม่แม่แล้วไป แดน ไม่ต้องการปลาไหล
ปลา
บุกสีแดงๆบุกลูกหางนะลูกหูจักดูบันบาบุกปลาแดงนะ
ปลา เออ
เอามาแม่นะไม่ต้องการปลาร้า
ปลา ปลา
ปลาร้าแม่จับ แค่เทใส่เสื้อ ส่งกินได้เลยปลาร้า
ปลา
แซ่บมาก
ปลาลาเด ปลาลาเมน
ปลาร้าแม่
ฮะขอให้ดู
อืม
คน
แม่เบิ้งแม่เบิ้ง กลับไปสิไปต้มให้ยายบ่ง
ปลาล่า
มันต้มไว้รอหลายๆ
ลองลองกิน
บ่บ่ไปตั้งคุณลุงมันสิไปถึงหนังสือนั่น เห็นบ่ ความเหม็นจะเอาไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
ติดสมุดการบ้าน ความหอมคุณครูสิได้นำมาเฮียนไปเลยนี่ หอมอะไรหอมอะไรประมาณนี้ น้ำปลาโอ้ยังหน่อยเสียดายจะได้ต้มอีกแล้วยังอีกในตู้เย็นสามสามขวด ห่วยเลย บ่มีเค็มค่ะ ใส่แต่น้ำปลาเลยเดี๋ยวบ่เค็ม น้ำปลาล้วนๆเอาเฮ็ดจั่งใดล่ะปะนิยามมันอันนี้บ่มีสิอ๋อคอคอคออันนี้เลยปลาร้าสูตรนี่ทำเป็นมีบักขวบมีหยังนี่ปอกเทลงใส่จานนี่ห้วยน้ำปลาร้าสูตรนี่นี่น้ำลายแตกอืมแซ่บอีหลีบ่ได้ย่องปลาร้าเจ้าของแต่แซ่บอีหลี
ไข่ตาโส
เคยสั่งไปสู่คนญี่ปุ่นเขาจะว่าแซ่บงั้นนี่คนญี่ปุ่นเขาบอกเลย
แซ่บปลาร้า
อืมมันเขาบอกเหม็นเขาต้มใส่ข่าจะไข่
ก็นั่นละอยู่ไทยลาลากินเกลือ
อืมมันจะกินเกาละ
เอออี
ว่า
อีแม่บงบ้าอยู่ตอน
จ้ะ
เออแม่บงไปเออไปสเกาตกหรอ
ไปใช่
อืมสดตัวแต่ซักผ้าเดี๋ย
เดี๋ยวยายไปซักผ้าไปเรียบร้อยกินเกียร์
เออ
เออ
ร้อยกินเกลือยายกลับมาแล้วคือกินเกลือ
<laughs>
ยายกลับแล้วแล้วก็พูดเดสลาลากินเออแล้วก็
พญาเราเห็นโตไว้ให้เราทำงานเราก็บักทำกับเขียนหนังสือให้น้องโน่นนี่เขียนหนังสือพร้อมตัวทำงานแล้วพร้อมตอนเห็นแล้วพนันแล้วเลยมานั่งกิน
นั่งกินถ้วย
ก็ว่าเราเป็นสร้างเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดอะไรเห็นพญาก็เก่งโอ้ยใส่แผ่นเคลือบแผ่นเครื่องหินอ่อนแต่มันเป็นเป็นไม้โอ้นะมันทำให้เชือกเหลี่ยมปูทั้งนี้เวลาเขาสิเมินตอนนี้พ่อหนับปูเท่านั้นแล้วแบบมันประเดี๋ยวมันจะเฮ็ดคล้ายได้บ่ประเดี๋ยวคือมีคนเฮ็ดหลายแถวน้ำประเดี๋ยวแต่บักนัดเบิดเป็นหน่วยบักแง่ละมันก็เลยหวานกลมกล่อมต้มปลาแดกนี่ต้องขาดบ่ได้คือน้ำบักคือหน่วยบักนัดเลยเด้อหน่วยความหวานก็หวานจากประมาณน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวมันหอม ปลาแดกว่าไม่เหม็นเลยมีแต่นม หอม ผักแป้น ดอกกัน กับผักแป้น โอ้ เอาวางเตรียมแหนมเห็นยังมืออยู่ แหนมเข่า กดไปใส่มือเนาะ
ん
ทิชชู่ไหมแม่แล้วลูก
ティッシュティッシュ。
ไม่อยู่ไกลเป็นไงก็ที่วีกับอีสานมันหนอกก็ เรามองที่เขาอยู่กับเป็นอยู่แบบแบบอีสาน ของเขตบ้านนอกเขา เถื่อเขามาก บ่วุ่นวาย ตื่นขึ้นมาเห็นคนเฮ็ดสวนเฮ็ดหน้าอ้อมขางแมว อืม ครับ うん、ごめんね、ありがとう。お腹いっぱい。
อิ่มแล้ว
อืม อืม ครับ ว่าเขาคิดว่ากินตำบักหุ่งใส่บักกวก ตำบักหุ่งใส่บักกวกหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่บักหอย
お父さん、
はい。
インターネット見て。
แกงหน่อไม้ใส่บักหอยจูบ
どうぞ。
ใส่บักอื้อ
イエーイ。
อร่อยมากแกงเห็ดกระด้าง แกงใส่บักบวบแซ่บ อันนี้บอกว่าไม่เห็ดกระด้าง อยากให้ กินย่างตีนน่ะบ้วน
คาตานะ ทุกคน
อืม
เรามีอันนี้
อืม
ตุย
危ね。
เขาเอาดาบมาอวด
ねえ、勃起かけ終わった。
อืม
เอาดาบ
全部。
อืม
あ、そうなの。
ดาบซามูไร
ซามูไรฮ่าฮ่าฮ่า เรากำลังดูอินเทอร์เน็ต
อืม ไปนั่ง มันขอเบิ่งการ์ตูน อืม ลืม แกงว่า
いやー、デコがはんないと早くな。
มันก็ มีแล้ววัสดุ
うん。
มันก็แค่ใส่สื่อเท่าไหร่ตัด โนรีใส่ก็วางก็เสร็จแล้ว
じゅうろっぷんもやってるよ、大丈夫？
เพียไม่ใช่บงเปิดบงวิดีโอ <laughs> กินอ่างไม่ใช่บง
あそこのところのナス、紫ででかくなっちゃって、どうする？
อืม
取る？
มาละ
<laughs> どうする？こんなにするの？
อืม ไม่ได้
どのぐらいになるか？
一番でかい อยากย่าไม่ใช่บงเฮ็ดกับเขาอยากให้เราเฮ็ด มาเราจะเอาลง YouTube ให้ เอาว่าให้เราเฮ็ดยูเฮ็ดอันวิดีโอมาให้ในอาหารอีสานจะเอาลงให้ เราก็บ่เฮ็ดมา ตำบักพริก ตำน้ำพริกเหรอ
ちょっと俺ら鉛筆か。
โทรศัพท์เราบ่ดีอยู่บ้านกล้องเราบ่งาม คันมันมีเงินก็สิหาซื้อโทรศัพท์ ไอโฟนมือสอง พอได้ติดต่อกัน เริ่มสิอิ่ม <laughs> อยู่คนละมุม เอามื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อรุ่นจะค่อยมาเบิ่งมีคลิป